ฮัลโหลฮัลโหลโยเย่สวัสดีค่ะพบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะมาว่าเรื่องของงานถักงานฝีมือนะคะ คลิปวันนี้เราก็จะมาทำพวงกุญแจนะคะ ice cream กัน ก็หน้าตาจะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าอยากรู้ว่ามันถักยังไงก็อย่าลืมค่ะทำตามกติกาของเรานะคะ นั่นก็คือการกด subscribe like share เป็นกำลังใจให้กับช่อง MagicKnit By ของขวัญด้วยนะคะ พร้อมกันแล้ว let's go ก็ช่วงนี้เห็นว่าอากาศมันร้อนนะคะ แล้วก็นะคะ มีฝนตกบ้างประปราย แต่ก็ยังคงร้อนอยู่ ขวัญก็เลยคิดว่าเรามาทำอะไรที่แบบคลายร้อนดีไหม นั่นก็คือการทำไอติมนะคะนะในสไตล์ของขวัญนั่นเองนะจ๊ะ จริงๆแล้วขวัญก็เคยทำไอติมนะคะมิกกี้มินนี่มาบ้าง แต่ว่าตอนนั้นน่ะเป็นไอติมแท่งนะคะ ก็เผอิญว่ามีคนขอในสไตล์เอ่อไอติมแท่งเซ็ตเจ้าหญิงนะ ก็ว่ากันไปนะคะอ่ะแต่คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำไอติมในลักษณะของไอติมโคนแบบนี้จ้านะคะ ก็จะเป็นลักษณะเออจริงๆแล้วควรเขาจะต้องโทนสีน้ำตาลเนาะ แต่ขวัญก็เห็นว่าเดี๋ยวมันจะมืดไปนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ โอเค พร้อมกันแล้วนะคะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้กันก่อนนะคะ ก็จะเป็นไหมพรมนะคะ อันนี้ขวัญขอใช้ไหมพรมขนาดเล็ก หรือว่าเศษไหมพรมนั่นเอง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะมากมายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของไหมพรมขนาดสี่พลายนะคะ แล้วก็หัวเข็มขนาดสี่ทับศูนย์นะคะ แล้วก็จะมีใยโพลี แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการตกแต่ง โอเค วัสดุอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างพร้อม ก็ไปลงมือถักกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปใครยังไม่ได้กด subscribe like share ก็อย่าลืมกด subscribe like share กันด้วยนะจ๊ะ โอเค ในกรณีที่เราเป็นไหมม้วนเล็กนะคะ หรือเศษไหมนะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือทำวัสดุขึ้นมาก่อนนะ ไม่ใช่วัสดุผู้ผิดต้องใช้คำว่าอะไรนะ ส่วนประกอบองค์ประกอบต่างๆขึ้นมาก่อน โอเค ขวัญก็จะทำใบหูของตัวมินนี่ก่อนนะคะ ก็หกกับหัวกับด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำ magic ring นั่นเองนะคะ ก็เกี่ยวโซ่ล็อกตำแหน่งการเลื่อนจากนั้นแล้วเราก็ใส่ลงไปในตัวของห่วงนะคะ จิ้มลงไปในห่วงนั่นเอง ถักตัว X ค่ะนะคะ ได้สองห่วงบนไม้รูดผ่านนะคะ สองละ สาม สี่ ห้า ใบหูเราจะทำทั้งหมดห้าหลักนะคะ เราก็ดึง สีอาจจะมืดนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเอ่อสีดำมองไม่เห็นนะคะ แนะนำให้ใช้ไหมเอ่อสีน้ำตาลไหมนะคะ หรือ Eagle เอ่อเจ็ดร้อยนะคะ ก็ได้ หรือจะเป็นโทนน้ำตาลอ่อนกว่านี้ก็ได้นะคะ ศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ มาในแถวที่สองกันนะคะ พอขึ้นโซ่เสร็จแล้ว ขึ้นโซ่ตรงไหนเราก็ถัก X ตรงนั้นนะคะ โอเค เราก็จะใส่ตัว V นั่นเอง หรือการใส่ เอ่อ การถัก X ซ้ำลงไปในหลักเดียวกันสองครั้งนั่นเองนะคะ หรือการใส่สุคูณแม่ห้านะขวัญอาจจะพูดติดขัดบ้างอะไรบ้าง พูดช้าพูดเร็วบ้างนะคะ ข้างล่างเขาตัวฟันเฟืองมีอยู่นะจ๊ะ ก็ปรับช้าปรับเร็วกันตามแต่ผู้ดูกันเลยนะคะ หรือใครสงสัยตรงไหนก็เขียนกันใต้ล่างคอมเมนต์นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ โอเค ตอนนี้ขวัญก็เอ่อพยายามถักไปดูไปนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ได้ครบสิบหลักแล้วเรามาดูกันอีกทีค่ะ เกี่ยวผ่านจบซีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่นะคะ หลักเริ่มต้นของแถวถัดไป อันนี้ในแถวที่สามเราก็ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลดนะคะ ถ้าใครถักสีดำนะคะ แนะนำให้มีไฟสว่างมากกว่านี้นะจ๊ะ โอเค อันนี้ก็ถักรอบเลยค่ะ ท่านี้นะคะ เราก็จะมาตัวส่วนของโคนกันนะคะ ใครไม่ชอบสีโคนสีนี้ก็ปรับเป็นโทนสีเอ่อน้ำตาลก็ได้นะคะ น้ำตาลของไหมยี่ห้ออีเกิลนะคะ ก็จะมี แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์หก นะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนออกน้ำตาลเบจนะคะ โอเค คล้องห่วงเป็นวงกลมนะคะ ขวัญจะถักโคนไอติมจนกระทั่งถึงตัวลูกไอติมนะคะ เราจะถักต่อเนื่องกันยาวเลยค่ะนะคะ โอเค คล้องห่วงเป็นวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เกี่ยวไหมขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ ใส่หกนะคะ หก เอ็กซ์ นั่นเอง จิ้มลงไปในห่วง เกี่ยวขึ้นมาในขณะเดียวกันเห็นนะคะ ว่าขวัญจะเกี่ยวสองเส้นพร้อมกันนะคะ แบบนี้ ครั้งที่สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก โอเค แล้วก็ดึงรูดเลยจ้ะ จากนั้นแล้วนะคะ อ่ะ เมื่อกี้ขวัญอาจจะไม่ได้สอนตอนเก็บจบจบสีให้ดูนะคะ ลอลิงหอยหีบนั่นเอง หรือสัญลักษณ์ก็คือจุดดำนะคะ ในแพทเทิร์น ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ จากนั้นแล้ว เกี่ยวออกมาได้สองห่วงแล้ว ปลดรูดผ่านจ้า นะคะ ในแถวที่สองขึ้นโซ่เสร็จปุ๊บนะคะ จิ้มลงณจุดเดิม จะเห็นว่าขวัญจะเอาปลายไหมขึ้นมาด้วยเพื่ออะไรคะ เกี่ยวเก็บชิ้นงานไปเลยจ้า นะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเกี่ยวเก็บ ทีนี้มาในแถวที่สองนะ ด้วยความที่เขาเป็นโคนไอติมนะคะ เพราะฉะนั้นขวัญก็จะถักไปเลยจ้ะ หก เอ็กซ์ นะคะ ใครคิดว่าถ้าโคลนตัวนี้มันดูกว้างไปนะคะ จะปรับเป็นสี่นิ้ว เออ สี่ห่วงก็ได้นะคะ ก็ไม่ว่ากัน ทีนี้คำถามที่ว่าทำไมถึงต้องใช้ไหมม้วนเล็กก่อนหรือไหมเศษเล็กก่อนเพื่ออะไร เพราะว่าเราจะได้ไม่มีเศษไหมที่เหลือเยอะนั่นเองนะคะ ก็เป็นการประหยัดชิ้นงานไปในตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ทำส่วนประกอบก่อน ทีนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ใช้ม้วนใหญ่ในการ เอ่อ ต่อยอดขึ้นไปได้นะคะ ไม่งั้นเราก็จะเหลือม้วนเล็กเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าใครเป็นบ้าง ขวัญเป็นนะ เหลือเศษไหมเยอะพอสมควร อ่ะ โอเค เขาก็จะออกเป็นทรงเหมือนถ้วยแล้วนะคะ มาในแถวที่สามจ้า แถวที่สามนะคะ เราจะเพิ่มทีละสามก็แล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค ก็จิ้มลงไปในห่วงเริ่มต้นก่อนนะคะ ขึ้นโซ่ตรงไหนเราจะถัก x ตรงนั้นนะคะ แถวเขาจะไม่เบี้ยวนั่นเอง หนึ่ง x ค่ะ ต่อมาในแถวที่สอง เอ้ย หลักที่สองค่ะ หลักที่สองเราก็จะใส่ตัว V หรือการถักซ้ำลงในจุดเดิม หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้ กล้องเบลอบ้างอะไรบ้าง สีสันเปลี่ยนบ้างไม่ต้องตกใจนะคะ คือกล้องมือถือก็จะเป็นทรงนี้ โอเค ขวัญจะถักไปอีกสามครั้งนะคะ หนึ่ง x แล้วก็ หนึ่ง v แล้วก็ หลักที่เก้า โอเค ปั๊บ <laughs> ถ้าชิ้นเล็กก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะหลุดง่ายนิดนึง รูดผ่านให้หมดนะคะ แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ในแถวคู่นะคะ เราจะไม่ถัก ถ้าเราต้องการทรงแหลมแบบนี้ ทรงกรวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหมวกแม่มด หรือว่าจะเป็นลักษณะอะไรต่างๆ เราแถวคู่เราจะไม่ถัก เราจะถักในเลขแถวคี่ โอเค เข้าใจกันแล้วนะ มาในแถวที่ห้าจ้า แถวที่ห้านะคะ เราก็จะถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ หลักที่สอง เราก็จะถักอีก หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ หลักที่สาม เราก็จะใส่ V ค่ะ นะคะ ก็คือ สอง เอ็กซ์ วี สาม ครั้งนั่นเอง ใช่หรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองแถวที่หกนะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ถักนับจำนวนด้วยนะคะ ในแถวที่เจ็ดนะคะ ก็แถวที่หกเรานับแล้วเนอะ ให้ได้สิบสองหลักนะคะ พอได้สิบสองหลักแล้ว มาในแถวที่เจ็ดนะคะ เราก็จะถัก หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ โอเค สาม เอ็กซ์ แล้วนะคะ หลักที่สี่เราก็จะใส่ V ค่ะ ก็ทำไปอีกสามครั้ง สิบสอง บวกอีกสาม จะใช่สิบห้าไหม ก็นับทวนดูก่อนนะคะ ทีนี้ในแถวที่แปดขวัญจะขอถักเพิ่มอีกหนึ่งแถวนะคะ เพราะว่าเป็นแถวสุดท้ายละ กรวยของเราอันนี้ก็จะเป็นลักษณะกรวยอันเล็กๆนะคะ ก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ สอง เอ็กซ์ เวลาจะเกี่ยว X ให้สวยๆนะจ๊ะ จิ้มเต็มสันเปียแบบนี้ คว่ำตัวเข็มนะคะ แล้วก็ลากผ่านออกมาปุ๊บ ได้สองห่วง ตวัดหงายเข็มนั่นเองนะคะ เริ่มต้นคว่ำก่อนนะจ๊ะ คว่ำปุ๊บ ได้สองห่วง สังเกตนะ ขวัญก็ หงาย ก็คือพันหัวเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็รูดผ่าน เราก็จะได้ X งามๆแบบนี้นะจ๊ะ โอเค ก็ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะ เมาส์อ่ะนะ มีสติกันนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักที่ห้านะคะ เราก็ใส่ตัว V ค่ะ ซ้ำลงจุดเดิม แล้วก็ไปทำอีกสองแถว เอ้ย ไม่ใช่ สองชุด ก็ทีนี้กรวยเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนค่ะ เราจะใส่สีของกางเกงหรือกระโปรงให้กับมิกกี้มินนี่ของเรากันนะคะ ก็ขวัญจิ้มลงไปอย่างนี้นะ เต็มสันเปียนะคะ ทิ้งช่วงห่างไว้ เอ่อ นิ้วครึ่งถึงสองนิ้วก็แล้วแต่นะคะ อย่าให้สั้นมากไปกว่านี้ จึ๊บ แล้วก็ลูดผ่านห่วงของตัวสีชมพู ดึงไหมสีชมพูให้แน่นเลยนะคะ จากนั้นแล้วงับก่อน เดี๋ยวลืม รีบขึ้นโซ่เลยจ้า ล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เลื่อนไม่หลุดใดๆ ถ้านี้เราก็มานับกันดูว่า เออ สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง วี เนี่ยนะ มันจะได้ สิบแปด หลักไหม ก็ลองนับกันดูในแถวนี้นะคะ แทงเต็มปกติ นะคะ ในขณะเดียวกัน ขวัญจะขมวดไหมแล้วตวัด เพื่ออะไรคะ เพื่อเป็นการเกี่ยวเก็บชิ้นงาน ในระหว่างนี้นะคะ เราก็ค่อยทยอยทยอยใส่ใยนะจ๊ะ เดี๋ยวพอมันสูงๆแล้วมันจะใส่ลำบากนะคะ โอเค เดี๋ยวถักรอบกันก่อน โอเค เมื่อนับครบทุกหลักเรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวรูดผ่านออกให้หมดจบสีนั่นเอง มาในแถวที่สิบนะคะ แถวที่สิบของเราขวัญจะทำการขยายนะคะ ก็ขึ้นโซ่จ้า จากนั้นแล้วนะคะ มาดูวิธีการขยายของขวัญกัน ขวัญจะจิ้มตรงนี้นะคะ เออ เปียมันจะมีสองเส้นเนาะ เส้นด้านหน้ากับเส้นด้านหลัง ขวัญจะเกี่ยวเส้นหลังนะคะ จิ้มปึ๊ดรูดผ่านออกมานะคะ จากนั้นแล้วหนึ่ง ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเกี่ยวไม่เต็มเส้นได้ หลักที่สองนะคะ ก็รูดผ่าน สองแล้วนะ ต่อไปหลักที่สาม เราจะใส่ V นั่นเองนะคะ อ่ะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เราจะถักเส้นเดียวแบบนี้นะคะ สอง เอ็กซ์ วี ไปรอบเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณหกรอบ เอ๊ะ หรือเปล่า ก็ลองนับกันดูว่าจะได้ ยี่สิบสี่ หลักหรือเปล่านะคะ ในแถวถัดไปนะคะ เราก็ถักเป็นปกติเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีในแถวที่สิบสองแถวที่สิบสองนะคะ
เคกับการเปลี่ยน
เราก็พาดไหมเรียบร้อยแล้ว ทาบไหมเรียบร้อยแล้ว จิ้มลงณหลักแรกนะคะ ปึ๊บ ตวัดไหมลอดผ่านให้หมด เหมือนเดิมค่ะ ดึงนะคะ แล้วก็ขมวด ในขณะเดียวกันขวัญใส่ใยแล้วนะคะ ขวัญจะพยายามกดใยนะ เพราะตัวสีดำเวลาที่ใยมันโผล่ขึ้นมาแล้วมันจะเห็นชัดเจนนะจ๊ะ ก็ถักไปเลยค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ ตอนนี้มันยังไม่ มันยังไม่อะไร เพราะว่ามันอยู่ช่วงเปลี่ยนสีไหม มันจะเห็นชัดเจน แทงเป็นปกติ คำว่าเป็นปกติคือแบบนี้ กล้องไม่เห็น เห็นไหมคะ แทงให้มันเกี่ยวทั้งสองหลักออกมานะคะ อันนี้เรียกว่าการแทงปกติ หนึ่ง สอง สาม โอเค เราได้สามหลักแล้ว หลักที่สี่เราก็จิ้มเป็นปกติค่ะ ในขณะเดียวกันก็ตวัดไหมรวบไปด้วยนะคะ อ่ะ นี้พ้นแล้วนะ มาดูอีกทีค่ะว่าเกี่ยวเต็มคืออะไร นี่ แบบนี้นะคะ เกี่ยวกล้องมันจะเบลอร์อ่ะนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทำไปหกหลักเลยค่ะ สาม เอ็กซ์ วี นับกันด้วยนะคะ ก็เราก็จะถักเป็นปกติไปเอ่อสองแถวนะคะ ก็ใช้สีดำก็ต้องใช้พลังพลังจิตกันนิดนึงนะคะ โอเค ในแถวที่สิบห้านะคะ ขวัญจะถักเป็นปกติสองแถว แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันแป้นไปจะเพิ่มแถวก็ได้แล้วแต่เลยจ้านะคะ ให้มากกว่านี้ก็ได้จ้ะ มาในแถวที่สิบห้านะคะ เราก็จะถักย้อนกลับไปตรงนี้นะคะ จำได้ใช่ไหมคะว่าตอนช่วงเอ่อเริ่มต้นของไหมสีดำเนี่ยเราถัก สาม เอ็กซ์ วี นะ อันนี้จะเห็นชัดเพราะว่าเปลี่ยนสีไหม หนึ่ง สอง สาม โอเค สาม เอ็กซ์ วี ใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็ถักเหมือนกันค่ะ สาม เอ็กซ์ เหมือนกัน แต่เป็น A หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ อันที่จริงแล้วนะคะ ขวัญจะชอบถัก A แบบเกี่ยวเส้นเดียวนะคะ แบบนี้ให้ดู ปึ๊ด แล้วก็ตวัดไหมปลดครั้งที่หนึ่ง ถ้าใครดูคลิปเก่าๆของขวัญนะ ก็จะเป็นทรงนี้นะคะ แต่ด้วยความที่ว่าไหมสีมืดนะคะ ก็ใช้พลังจิตในการจิ้มแล้วนะคะ มองไม่เห็นจิ้มพลาด โดนเล็บตัวเองก็หลายรอบนะคะ เอาเป็นว่าขวัญก็จะให้เป็นลักษณะของการจิ้มเต็มสันเปียแบบนี้นะคะ เป็นการถัก A รวบนั่นเองนะคะ ปึ๊บ ไป เดี๋ยวเห็นไหมคะ ขนาดนี้ยัง ยังจิ้มผิดเลย ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง นะ มืดไง มองไม่เห็น โอเค ได้สามห่วงบนไม้แบบนี้แล้วนะคะ ตวัดใหม่รูดผ่าน ดูซ้ำกันอีกครั้งนะคะ ถัก x หนึ่ง x ครั้งที่สอง x ครั้งที่สาม แล้วเราก็จิ้มลอดผ่านค้างไว้บนไม้ครั้งที่หนึ่ง ลอดผ่านค้างไว้บนไม้ครั้งที่สอง จากนั้นแล้วตวัดไหมใหม่รวบทีเดียวนะคะ นี่ก็คือการถัก A รวบ โอเค เราจะถักรอบเลยค่ะ โอเค ก็พยายามคลำแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ คือจากแถวของตัวกรวยตรงนี้เราถักเว้นเนาะนะคะ ตรงนี้เราก็จะต้องถักเว้นเหมือนกันนะคะ เว้นในที่นี้ก็คือถักลดแล้วหนึ่งแถวก็ถักเป็นปกติไปอีกหนึ่งแถวนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แถวเลขคู่เราถักปกติไม่ลดนะคะ แถวเลขคี่เราถึงจะทำการลด โอเค ตามนี้ค่ะ เราก็มาเย็บส่วนหูกันนะคะ ก็ถามว่าเห็นไหม ตอบเลยว่าไม่เห็นค่ะ <laughs> ใครที่ถักไม่ได้ใช้ไหมสีดำนะคะ ออกโทนน้ำตาลนะคะ ก็กะเอานะว่าเอ่ออยู่ช่วงประมาณแถวที่สามนะคะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวขวัญนะ ขวัญว่าแถวที่สามในการเย็บใบหูเนี่ยเขาจะดูแบบน่ารักนะคะ แต่ด้วยความที่ไหมสีดำนะคะ เออ นะ มันก็จะมองไม่เห็น ก็วิธีการก็คือจิ้มที่ตัวนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะ ขวัญก็แง้มๆนิดนึงว่าอยู่ตรงตำแหน่งที่เท่าไหร่นะ กะกะเอานะคะ แล้วก็ผ่าน พยายามให้หูเขาตรงกันนะจ๊ะ แล้วก็มาเย็บที่ตัวใบหูนะคะ ก็เย็บเหมือนเราต่องานนะคะ ก็คือตัวหนึ่งครั้ง เย็บที่ตัวชิ้นประกอบอีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ สองสามครั้งนะคะ เอาให้แน่นนะจ๊ะ อย่าให้ร่วงหลุดนะ ก็ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเก็บหนวดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องดูส่วนหน้าแล้วก็ส่วนท้ายนะคะ โอเค คราวนี้มาองค์ประกอบของมินนี่เมาส์นะคะ มินนี่เมาส์ก็จะมีโบอันใหญ่นะ โอเค เรามาถักโบกันดีกว่าค่ะ ก็คล้องห่วงเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะ ปึ๊บ จากนั้นแล้วนะคะ ขวัญยังคงใช้หัวเข็มเบอร์เดิมคือ สี่ทับศูนย์ จิ้มลงไปเลยจ้า จากนั้นเราก็ตวัดรูดผ่านนะคะ ปืด อ่ะ จากนั้นแล้วนะคะ ขึ้นโซ่ สอง ขึ้นโซ่ สาม นะคะ พันหัวเข็มครั้งที่หนึ่ง พันหัวเข็มครั้งที่สอง จิ้มลงเลยจ้า ตวัดไหมปุ๊บ ไม่ต้องดึงสูงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้อยู่บนไม้สี่ห่วง แล้วก็ตวัดไหมรูดผ่าน ครั้งที่หนึ่ง เก็บทีละสองห่วงนั่นเอง ครั้งที่สอง สี่เหลือสาม สามเหลือสอง สองก็จะเหลือหนึ่ง แบบนี้ทำสามครั้งนะคะ ดูอีกทีนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งหรือพอสองคอนั่นเองนะคะ จิ้มลงไป ปุ๊บ ไม่ต้องสูงมากนะคะ เพื่อให้เขาดูเป็นเกลียวชัดเจน ปลดทีละสองครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ซ้ำอีกหนึ่งครั้ง พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ จากนั้นแล้วก็ถัก หนึ่ง สอง สาม โอเค พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่ง เราจะถักตรงนี้ทั้งหมดสี่หลักนั่นเองนะคะ ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม โอเค ถ้าใครให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ แล้วแต่เลยจ้ะ จากนั้นแล้วนะคะ ก็ปลดหนึ่ง ถักโซ่หนึ่ง สอง และสามเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นแล้วก็ จิ้มเข้าไปในห่วงค่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งอ่ะ ให้ได้สองห่วงแบบนี้ แล้วก็รูดผ่าน คือการจบ C นั่นเอง ขึ้นอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ทำเหมือนกับฝั่งนี้เลยค่ะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็ อย่างที่บอกว่าส่วนหน้ากับส่วนหลังเนาะ เราเอาไอ้ส่วนโบนะคะ มาปักไว้ส่วนด้านหน้าแบบนี้นะคะ เย็บนะคะ เย็บถึงจะมั่นคงกว่าการติดกาว โอเค เดี๋ยวขวัญไปเย็บก่อนจ้า โอเค ทีนี้เราก็มาในส่วนของขอบกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้ขวัญยังไม่ตัดนะ เพราะว่า เออมิเออ mickey minnie mouse เขาจะผู้ชายเนาะ เขาเราไม่รู้ด้านหน้าด้านหลังนะ มันเหมือนกัน อ่ะ ว่ากันไปนะจ๊ะ ยังจำได้ใช่ไหมคะว่าตอนช่วงแถวประมาณแถวที่สิบเนาะ เราได้ถักเส้นเดียวเอาไว้นะคะ พลิกกลับหลังเลยจ้า จากนั้นแล้วนะคะ ก็เกี่ยวไอ้เจ้าเส้นเดียวที่เราได้ถักเอาไว้นั่นแหละค่ะนะคะ เดี๋ยวสักครู่ ถ้าใครรู้ตัวเองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างถักแน่นนะคะ ปรับหัวเข็มกันนิดนึงนะคะ เป็นสามทับศูนย์นะ จะได้เกี่ยวง่ายๆ เอาไหมสีเดิมขึ้นมาเลยค่ะ ไหมตัวขอบกางเกงนะคะ เราก็จะถักตัว ระบายให้เขานิดนึง นะคะมิกกี้เมาส์จะไม่มีระบายมากนะเท่ากับตัวมินนี่เมาส์นะคะเดี๋ยวนะ ด้วยความที่คอนทักแน่นนะมันก็เลยจะ ลอดผ่านยากนั่นเองนะคะ โอเคเราก็ ขึ้นโซ่หนึ่งเพื่อล็อกแล้วนะคะไม่ให้เลื่อนหลุดนั่นเองจากนั้นแล้วนะคะเราก็จะ ซ้ำลงนะจุดเดิมที่เราได้ขึ้นโซ่ไป อันนี้เราจะใส่ตัว V ให้เขานั่นเองนะคะ ในการถัก X ผ่อนน้ำหนักมือนิดนึงถ้าใครรู้ว่าตัวเองดึงแน่นนะคะตรงนี้ มาในหลักถัดมานะคะ ถ้าใครมองว่าขอบกางเกงเขาดูเล็กไปนะจะใส่เป็นลักษณะของตัวทรีก็ได้ตัวทีคือการพันหัวเข็มแบบนี้นะคะแล้วก็จิ้มลงในห่วง ได้สามห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็ปลดรูดผ่านนี่คือการถักตัวทีนะคะอ่ะแต่ขวัญขอถักเป็นตัว X แล้วกันเพราะว่าไม่อยากให้เขาสูงมากเพราะว่ากางเกงของเอ่อมิกกี้เมาส์เขาจะค่อนข้างเป็นกางเกงลักษณะเหมือนขาสั้นหน่อยนะอ่ะก็ว่ากันไปจ้าโอเคก็ถัก V รอบเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูระบายของตัวมินนี่เมาส์กันอีกทีหนึ่งนะคะ มาในส่วนของเอ่อมินนี่นะคะมินนี่เขาจะต้องขึ้นโซ่หนึ่งโซ่สองนะคะ ดึงนิดนึงอ่ะนะคะขึ้นโซ่สองจากนั้นแล้วเราก็พันหัวเข็มนะคะจากนั้น จิ้มลงหน้าหลักเดิมก่อนจ้าเราจะใส่ตัว V ในลักษณะของตัว T นะคะในหลักเริ่มต้นแรกเราขึ้นโซ่ไปแล้วเนาะเรารวมไปด้วยเลยนะคะพันหัวเข็มมาในหลักที่สองนะคะ ก็ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าใครดึงแน่นดึงตึงนะคะปรับหัวเข็มตรงนี้นะให้เป็นหัวเข็มเบอร์สามได้แต่ถ้าใครผ่อนน้ำหนักมืออยู่แล้วนะคะถักสบายๆไม่ดึงอะไรก็ใช้หัวเข็มเบอร์เดิมได้นะคะข้อสำคัญในการเกี่ยวตรงนี้นะคะก็คือเกี่ยวแล้วระวังเรื่องของใยนะคะหนึ่งเรื่องของใยนะเดี๋ยวมันจะทะลักออกมานะสองก็คือการเกี่ยวแล้วไม่เต็มเส้นนะคะเพราะว่าเราซ้ำลงจุดเดิมบางทีการปรับหัวเข็มให้เป็นหัวเข็มเล็กแบบนี้นะเบอร์สามแบบนี้นะโอกาสที่เกี่ยวไม่เต็มเส้นมีสูงจ้าก็ระวังกันนิดนึงนะคะโอเคในแถวที่หนึ่งของตัวมินนี่เมาส์นะคะเราจะถัก V ทุกหลักเลยค่ะ จะสังเกตว่าพอแถวที่หนึ่งแล้วเนี่ยนะคะจะเห็นว่ามันฟูขึ้นมาแล้วเนาะเหมือนกับตัวนี้แหละนะคะแต่ว่าตัวนี้ถัก X นะ X ลักษณะ V แต่ตัวนี้เป็นตัว T ลักษณะของ V เหมือนกันมาในแถวที่สองนะคะก็หนึ่ง สองขึ้นโซ่สองเมื่อลำพันหัวเข็มจ้าทีนี้เราจะใส่ตัว W ตัว W คือตัว W ก็คือการถักซ้ำลงณจุดเดิมสามครั้ง งงไหมคะไม่งงนะ อ่ะลืมไป ถ้าใครอยากให้ยาวกว่านี้ใส่ตัว F ได้แต่ถ้า F ก็คือการพันหัวเข็มงงไหมไม่งงเนาะปลดทีละสองนะ อ่ะดูนะ T ก็ตัว F ก็คือแบบนี้ปลดหนึ่งปลดสองนี่คือตัว F แต่ถ้าเป็นตัว T ก็เหมือนเดิมจ้ารูดผ่านให้หมดนะคะ ครั้งที่สองและครั้งที่สาม งงไหมคะไม่งงเนาะ แบบนี้นะคะหรือบางคนจะเรียกลายนี้ว่าลายพัดก็ได้พอเราใส่ทุกหลักแล้วเขาก็จะเป็นระยะหรือระบายนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าถ้าใส่ W ทุกหลักแล้วหน้าตาจะออก โอเคค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับมิกกี้มินนี่นะคะเป็นพวงกุญแจนะคะก็งานเข้าพวงนะก็ถือว่าเป็นไกด์ไอเดียให้กับหลายๆคนที่อยากจะลองทำ ไอติมนะคะเดี๋ยวนะขอวัดไซส์กันแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะเผื่อใครอยากรู้ว่าไซส์ถักออกมาเสร็จแล้วจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะคะปื๊ดอ่ะความสูงก็อยู่ประมาณสามนิ้วนะคะ รอบหัวกลมก็จะอยู่ประมาณ ห้า นิ้วโดยประมาณนะคะ แล้วแต่น้ำหนักมือใครนะ ถ้าใครถักแน่นถักหลวมนะคะ หรือขนาดไหมที่เส้นเล็กไซส์ก็จะเล็กตามนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกด subscribe like share แล้วก็เปิดกระดิ่งนะคะ จะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดตลอดนะคะ คลิปวันนี้ก็ไปแล้วนะ ก็ขอบคุณค่ะที่ติดตาม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นงานตัวไหนอะไรยังไงก็ นะคะ ตามกันด้วยนะ วันนี้ไปกันก่อนค่ะ บาย